ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนปั๊มยอดไลค์ใน ไอ จี กันนั่นเองนะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถดูวิธีนี้แล้วนำไปทำตามกันได้นะคะ และในขั้นตอนแรกนะคะ ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้เข้ามาเพื่อสมัครใช้งานหรือลงทะเบียนฟรีกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วให้เราประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกไปล็อกอินที่ปุ่มด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะคะ เนื่องจากเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากดลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ และเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ ไอ จี กันเลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะแล้วในส่วนของบริการก็ให้เลือก rate ราคาที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ ก็จะมี rate ราคาการรับประกันความเร็วต่างๆเอาไว้ให้เราได้เลือกนะคะ และในส่วนคำอธิบายเมื่อเราเลือกบริการนั้นๆไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นคำอธิบายของบริการให้เราได้อ่านทำความเข้าใจกันด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของลิงก์เราก็ไปที่หน้า ไอ จี ของเรากัน เมื่อเราเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มไลค์กันแล้วก็กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาใส่ในช่องหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ และในส่วนของจำนวนต้องการเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองเพิ่มให้ดูสัก ห้าร้อย แล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็กดคำว่าส่งหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลย แล้วเมื่อเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครต้องการเช็คสถานะหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติม ก็คลิกไปดูรายการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านข้างนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ เราก็คลิกไปที่เมนูเติมเงินได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางให้เลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code และ True Money Wallet นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานและก็เลือกวิธีทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันด้วย ก็คลิกไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้ทุกช่องทางกันเลย เมื่อมีการลงทะเบียนหรือสมัครใช้งานและมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการและหารายได้เพิ่มเติมได้จากช่องทางนี้กันได้เลย และก็สำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ต้องการแจ้งหรือติดต่อแอดมิน ก็สามารถคลิกไปที่ตัวช่วยเหลือได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกข้อความจะแนบรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถมากรอกข้อความตรงกล่องข้อความด้านล่างกันตรงนี้ได้เลยนะคะ และได้ส่งรูปภาพหลักการแนบไปที่ Attach File แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยากก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านข้างตรงนี้ หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านขวามือตรงนี้เพื่อติดต่อแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลย แอดมินก็พร้อมช่วยเหลือเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะพาทุกคนกลับไปที่หน้า ไอ จี กันเลย จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดไลค์ตรงนี้กันเลยนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งาน หรือจะเข้ามาดูบริการกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ